เคยสังเกตไหมคะว่า เรื่องการเมืองที่ดูเหมือนจะซับซ้อนมากๆ เนี่ย บางทีกลับถูกเล่าผ่านภาพที่มันง่ายนิดเดียว อย่างเช่น กุญแจกับกำแพงเมือง วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสเอกสารชิ้นหนึ่งที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่ครับ ซึ่งเขาเชื่อมโยงการลงประชามติครั้งสำคัญ เข้ากับประวัติศาสตร์การเสียกรุงเลยทีเดียว มาดูกันครับว่าเขาใช้เทคนิคอะไรในการโน้มน้าวใจ เปิดมาปุ๊บก็เจอประโยคนี้เลยครับ อย่าเปิดประตูเมืองให้ข้าศึกเข้ามาโกงกินงบแผ่นดิน โอ้โห แค่ประโยคเดียวเนี่ยก็สร้างภาพในหัวได้ชัดเจนมากเลยนะ ว่านี่มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันคือการต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเมืองกันเลย คำถามสำคัญเลยก็คือทำไมต้องเป็นภาพของการมอบกุญแจด้วยล่ะ การเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ยมันช่วยให้เรื่องที่ซับซ้อนเข้าใจง่ายขึ้นจริง ๆ หรือว่ามันกำลังทำให้เรามองข้ามอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันครับ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยความคิดของผู้เขียนไปทีละขั้นเลย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของทางเลือก ไปจนถึงบทสรุปสุดท้ายที่เขาบอกว่า อนาคตของชาติเนี่ยอยู่ในมือของทุกคนแล้ว เรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทของเรื่องทั้งหมดกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือทางเลือกที่กำลังจะมาถึง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเอกสารฉบับนี้เลย นี่แหละครับ คือแกนกลางของเรื่องทั้งหมดเลย คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ประชาชนจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างสองทางเลือกที่ชัดเจนมากๆ ก็คือ เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน จุดที่น่าสนใจมากๆ เลยก็คือวิธีที่ผู้เขียนเขาให้คำนิยามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ละครับ เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่ตัวบทกฎหมายสูงสุดนะ แต่เปรียบมันเป็นเหมือนกำแพงปราบโกง ซึ่งเป็นภาพที่ฟังแล้วทรงพลังมากๆ เลย และในกำแพงที่ว่าเนี่ยมันก็มีส่วนที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ครับ ที่ผู้เขียนเขาตั้งชื่อให้เลยนะว่า มาตราเหล็ก ก็คือมาตรา 144 นั่นเอง การใช้คำว่าเหล็กเนี่ยก็เพื่อจะสร้างภาพของความแข็งแกร่งที่แบบว่า ใครก็ทำลายได้ไม่ง่าย ๆ แล้วไอ้มาตราเหล็กที่ว่าเนี่ยมันทำหน้าที่อะไร ผู้เขียนเขาชี้ให้เห็นเลยครับว่า มันคือกลไกสำคัญที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้นักการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งก็คือเงินภาษีของพวกเราทุกคนนั่นแหละ แล้วถ้าใครฝ่าฝืนนะ ก็จะมีบทลงโทษที่รุนแรงมากๆ ตามมาทันทีเลย คำถามต่อมาก็คือ เอ ในเมื่อมีกำแพงที่แข็งแกร่งขนาดนี้แล้ว แล้วทำไมถึงยังมีคนอยากจะทลายมันลงล่ะ เอกสารฉบับนี้ชี้ไปที่แรงจูงใจที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุดเลยครับ นั่นก็คือเงินจำนวนมหาศาล และนี่คือตัวเลขที่ว่าครับ 3 ล้านล้านบาท ผู้เขียนเขาใช้ตัวเลขนี้เพื่อจะชี้ให้เห็นว่า นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองแล้วนะ แต่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มหาศาลที่รออยู่เบื้องหลังการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ต่างหาก สไลด์นี้สรุปข้อกล่าวหาของผู้เขียนได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ เขามองว่าเบื้องหลังหน้ากากของคำว่าประชาธิปไตย หรือการปฏิรูปเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือความต้องการที่จะเข้าควบคุมงบประมาณแผ่นดินเพื่อฟอกขาวให้กับคดีทุจริตในอดีต แล้วก็เปิดทางให้พรรคพวกของตัวเองเข้ามาหาผลประโยชน์นั่นเอง ทีนี้เพื่อให้ข้อโต้แย้งของตัวเองมีน้ำหนัก แล้วก็เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนได้มากขึ้นเนี่ย ผู้เขียนเขาก็เลยหยิบเอาบทเรียนครั้งสำคัญจากประวัติศาสตร์ชาติมาเปรียบเทียบเลยครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ทรงพลังมากจริง ๆ เอกสารนำเสนอภาพประวัติศาสตร์ที่มันเหมือนจะซ้ำรอยเดิมครับ โดยชี้ว่าวิกฤตชาติในอดีตเนี่ยมักจะเกิดจากการเปิดประตูให้ศัตรู หรือการทรยศจากคนข้างในนั่นเอง แล้วก็กำลังจะบอกไปในๆว่าการลงประชามติครั้งนี้เนี่ยอาจจะนำไปสู่การเสียกรุงครั้งที่ 3 ก็เป็นได้ และนี่คือจุดเชื่อมโยงที่สำคัญที่สุดครับ การลงคะแนนเห็นชอบในมุมมองของผู้เขียนนะ มันไม่ต่างอะไรเลย กับการยื่นกุญแจดอกแรกให้กับศัตรู เพื่อเปิดประตูเมืองให้เข้ามาทำลายกำแพงปราบโกงที่เรามีอยู่ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดแล้วครับ ซึ่งผู้เขียนเขาก็ได้รวบทุกประเด็นให้กลายเป็นทางเลือกสุดท้ายที่ชัดเจนมากๆ และวางอำนาจการตัดสินใจไว้ในมือของประชาชนทุกคน ภาพนี้คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ ผู้เขียนเขาวางตำแหน่งให้ผู้ลงคะแนนเสียงทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนกับปราการด่านสุดท้ายที่จะปกป้องประเทศชาติ โดยมีกุญแจเมืองอยู่ในมือของตัวเอง เพราะฉะนั้นประเด็นที่มันดูซับซ้อนทั้งหมดเนี่ยจึงถูกย่อยลงมาเหลือแค่ทางเลือกสองทางที่เข้าใจง่าย แต่ทรงพลังอย่างยิ่งเลยครับ ก็คือ เห็นชอบเท่ากับส่งกุญแจให้ข้าศึก หรือไม่เห็นชอบก็เท่ากับรักษากุญแจไว้เพื่อปกป้องบ้านเมืองนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเอกสารฉบับนี้ก็ตาม แต่มันก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อว่า เรื่องเล่าจากประวัติศาสตร์ แล้วก็ภาพเปรียบเทียบง่าย ๆ แบบนี้ มันมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจทางการเมืองของเราในยุคปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนกันนะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องเล่าที่เรากำลังได้ยินอยู่นั้นกำลังนำเราไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องจริง ๆ